สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับผมพิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสำหรับวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านครับไปดูบรรยากาศภายในงานครับของบริษัท TRM Associated จำกัดครับหรือปุ๋ยบัวทิพย์ครับซึ่งงานนี้เรียกว่าเป็นการประชุมครับของเหล่าผู้นำครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะบุกตลาดเครือข่ายในปีนี้ครับพร้อมกันครับในส่วนของทางด้านคุณมนัสนันท์ชัยสงครามเองก็ได้มีการพูดถึงทิศทางของธุรกิจในปี 2557 นี้เลยครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
คือเราดำเนินธุรกิจของปุ๋ยบัวทิพย์นี่นะคะตั้งแต่ปี 46 ปัจจุบันเนี่ยปี 57 เท่ากับย่างเข้าปีที่ 11 แล้วนะคะ ปุ๋ยบัวทิพย์เนี่ยเรา 10 ปีเรามีแค่แบรนด์เดียว คือตราบัวทิพย์ถ้าเป็นเหมือนบริษัทอื่นเนี่ยอาจจะมีการรับจ้างทำตราอื่น หรือผลิตให้กับยี่ห้ออื่นหรือบริษัทอื่นแต่บัวทิพย์ไม่มีเราไม่รับจ้างปั้นด้วย แล้วก็ไม่มีตราอื่นด้วย ถ้าส่งออกเราก็จะเป็นในตราของ King Lotus ถ้าอยู่ในประเทศไทยก็คือตราบัวทิพย์ค่ะคือเริ่มต้นเลยเนี่ยเรามีสูตรที่ 1 สูตรที่ 1 คือสูตรอินทรีย์ชีวภาพ 3 in 1 เลยนะคะ เป็นสูตรที่สุดยอดที่สุดเรามีรายได้ทำมาทั้งหมด 10 กว่าปีเนี่ยเป็นพันล้านเนี่ยก็จากสูตรที่ 1 แล้วก็เริ่มมาพัฒนาเป็นสูตรอินทรีย์เคมี โดยใช้สูตรที่ 1 มาผสมในเรื่องของเคมีมากขึ้น ให้มันเพียงพอกับความต้องการในเรื่องของการ process ในเรื่องของกระบวนการผลิตของเกษตรกรทุกวันนี้นะคะเขามีการเรียนรู้ที่จะพัฒนาพืชผลการเกษตรว่าจะต้องใส่มากใส่น้อยยังไงเราก็พัฒนาตามเข้าไปด้วย คือตอนนี้เนี่ยในอดีตเราคิดว่าเราเชื่อมั่นในตัวสินค้าเป็นอย่างยิ่ง เรามีความเชื่อมั่นในตัวของสินค้า เราก็เลยไม่คิดจะใช้สื่อทางโฆษณา หรือออกสิ่งตีพิมพ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราได้จับมือกับ INTV ในเรื่องการสนับสนุน ช่องทางธุรกิจมากขึ้น ปัจจุบันเนี่ยเราได้รับโทรศัพท์โทรเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูล แล้วก็วิธีการใช้ปุ๋ยเยอะมากจากสมาชิกหลากหลายของหลาย ๆ บริษัทเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยบริษัทเรากำลังเป็นที่ตื่นเต้นและกำลังสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันในคณะของเรานะก็คือตอนนี้อยากรวยค่ะอยากรวยอย่างมั่นคง อยากให้เกษตรกรมีฐานะที่ดีขึ้น และอยากให้บริษัทมีการพัฒนาเพื่อต้อนรับ AEC ในวันข้างหน้าด้วยนะคะ คือเราพร้อม
คืออย่างนี้ผมขอตอบภาพรวมๆนิดนึงว่า ทำไมถึงต้องลุกขึ้นมาทำแบบนี้นะในหลายๆเรื่อง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันถือเป็นโอกาสในการเข้าผ่านสู่ทศวรรษที่1ที่2นะฮะของปุ๋ยบัวทิพย์คือจาก10ปีที่แล้วเราเข้าปีที่11มันจะต้องมีอะไรที่แปลกใหม่กว่าเดิม เลิกทำแบบเดิมๆได้แล้ว เราก็ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำเพียงแค่ 2-3 อย่างนะฮะแค่นี้ก็ดังแล้วเช่น 1 เราเพิ่มช่องทางการขาย จากเดิม MLM อย่างเดียวตอนนี้เรามาชั้นเดียวโดยผ่านสกต.นะฮะอันที่2เนี่ย เราโฆษณา10 ปีที่ผ่านมาไม่เคยโฆษณาเลยไม่เคยเสียค่าโฆษณาเลยแม้กระทั่งบาทเดียวนะฮะซึ่ง INTV ทราบดีนะฮะช่วยในเรื่องนี้อยู่นะฮะอันที่3เนี่ย เดิมเนี่ยเรามีแต่ปุ๋ยบัวทิพย์อย่างเดียวเท่านั้นที่ผ่านมานะฮะแต่ตอนนี้เรามีสินค้า ควบคู่ ไปกับปุ๋ยบัวทิพย์ที่ใช้ในทางการเกษตรเป็นกลุ่มอินทรีย์ทั้งหมดเพิ่มขึ้นอีก 4-5 ตัวซึ่งมันช่วยตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้แค่3อย่างแค่นี้พอนะดังแล้วครับ
คือเรามีโรงงานเป็นของตัวเองตั้งแต่ปีแรกนะคะ จนเราเพิ่มมาเป็น 2 โรงงาน capacity หมายถึงกำลังการผลิตไม่ต้องกังวลเดือนนึงเนี่ยค่ะทำเต็มสูบ 3,000 ตันถึง 5,000 ตันเราเอาอยู่ค่ะ สบายมาก แล้วก็ยังมีโรงงานในเครือ ซึ่งเราช่วยในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรื่องของวัตถุดิบ และก็สนับสนุนกันอยู่อีก 5-6 โรงสบายมากแล้วค่ะกำลังการผลิตที่จะรองรับตลาดในวันข้างหน้าเต็มที่ ตอนแรกเนี่ยคิดหลักหมื่นนะคะ 50,000 ตัน หรือไม่เกินแสนตัน แต่ปัจจุบันเนี่ยพูดได้เลยว่านับจากบัดนี้ไปเลยนะคะ 200,000 ถึง 500,000 ตันต้องการครองตลาดอินทรีย์ ของบัวทิพย์และก็ผลิตภัณฑ์ทุกชนิดค่ะในตลาดของประเทศไทย เราตั้งใจอย่างนั้นจริงๆ เราจะลุกคืบสุดๆเลยล่ะด้วยคุณภาพ 10 ปี แล้วก็การยอมรับจากหลาย ๆ สถาบันนะคะที่เราเกี่ยวข้อง เราได้รับการตอบรับทุกที่ว่าปุ๋ยเราดีจริง และอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย เราได้รับการติดต่อจากหลาย ๆ ประเทศใกล้เคียง และอีกหลายประเทศที่พร้อมจะพัฒนาในด้านอินทรีย์ เราส่งปุ๋ยไปให้ทดลองและมีการใช้ 3-4 ปีมาแล้วไม่ใช่แค่ปีแต่เราทำการบ้านมา 5-6 ปีแล้วค่ะประเทศแรกเลยที่เราได้รับหนังสือเชิญแบบดีมากๆเลยค่ะนะจากรัฐบาลอินโดนีเซีย โดยท่านทูตเขาเดินทางมาทำเนียบ ของรัฐบาลไทยเชิญเราเข้าไปคุยเรื่องนี้ ประเทศที่ 2 ก็คือมาเลเซีย จากท่านสุลต่านแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐ ของตรังกานูนะคะเชิญเราเข้าไปแล้วก็ทำการ present แล้วก็ประชุมกับเจ้าหน้าที่รัฐบาล จนวันที่ 24 ที่จะถึงเนี่ยค่ะ 24 เมษายน เดือนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ของ Agriculture คือมาดีมาดาจะเข้ามาดูงาน แล้วก็พร้อมสั่งในเดือนพฤษภาเต็มสูบ หนังสือมาเมื่อวาน แล้วก็จากอินโดนีเซียกำลังจะเข้ามาเพื่อเอาผลิตภัณฑ์อื่นที่เรามีในเครือของ TM Group ออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศพม่าลาวเวียดนาม ตอนนี้เราเดินหมดเลยค่ะ เดิน
อย่างมาเลเซียเนี่ยเท่าที่ทราบณขณะนี้เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์ที่เข้ามาเลเซียได้มีเพียงแค่บัวทิพย์เจ้าเดียวเท่านั้นนะซึ่งเข้มงวดมากยากมากที่จะเข้าได้มาเลเซีย
ยังไม่จบวันที่ 15 ถึง 20 พฤษภาเราจะเดินทางไปไหนนะคะ
จีน
จีนมีหนังสือเชิญ ทุกอย่างฟรีหมดขอให้ TRM ไป เผยแพร่เรื่องประสิทธิภาพของปุ๋ย แล้วก็การผลิตและขบวนการจัดการทั้งหลายว่าทำยังไงให้มีการพัฒนายิวพืช แล้วก็ไม่มีสารตกค้างไม่เป็นอันตรายต่อพืชคนและสัตว์ วันที่ 15 ถึง 20 ค่ะเราไปจีน ได้รับหนังสือเชิญ มีตลอดค่ะ เรามี การทำตลาดต่อเนื่อง มีการขับเคลื่อนให้นักขายและผู้ใช้หันหน้าเข้าหากัน คือให้เกิดความสนใจซึ่งกันและกันโดยเราเป็นตัวเชื่อม บริษัทจะบอกว่าคุณซื้ออย่างนี้คุณได้ iPad ถ้าคุณทำอย่างนี้คุณได้รับทองคำถ้าคุณขายอย่างนี้คุณซื้ออย่างนี้เราทำตลอดเวลา เรามีสิ่งเหล่านี้กระตุ้นพวกเขาให้หันหน้าเข้าหากันตลอด 10 ปีบัวทิพย์ถึงไม่มีปัญหาเรื่องธุรกิจเครือข่ายเลยเราถึงยังอยู่ได้และพร้อมจะยิ่งใหญ่ หลังจากมีสื่อมาสนับสนุนสถาบันสนับสนุน ก็ต้องเจอกันในสังเวียนธุรกิจด้านการเกษตรกันละค่ะเป็นแสน เป็นแสน ที่ลงรหัสเป็นแสน
จริงๆแล้ววันนี้เนี่ย เราเชิญเข้ามาเพื่อ หนึ่งเรียนให้ทราบว่าเรากำลังทำอะไรไม่ใช่ให้แค่ทราบว่าคิดอะไรนะตอนนี้เราทำแล้วเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วเราจะเดินหน้าต่อไปกันยังไง แล้วก็สิ่งที่พวกเขาจะได้คืออะไรบ้าง พูดง่ายๆคือผลประโยชน์ ไม่ว่าสินค้าอะไรนะฮะหนึ่งคุณภาพดีสองผลตอบแทนให้ผู้ขายดี ก็รับรองว่ามันไปได้ดีไปได้ดี
และจริงใจต่อ ผู้ขายและผู้ใช้ มาโดยตลอดและอีกอย่างหนึ่งบริษัทเราผลิตปุ๋ยอินทรีย์มาตั้งแต่ปี 46 ถึง 47 ไม่มีดินผสม หรือไม่เคยเอาสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อพืช หรือแผ่นดินเข้ามาเกี่ยวข้องเลย นี่ก็คือความ เราคิดว่านี่คือสิ่งที่กำลังสะท้อนกลับเข้ามาก็คือความดีที่เรากระทำนะคะเราการแข่งขันทางอินทรีย์ปัจจุบันนี้เยอะมากเลยแบรนด์เยอะมาก คือเดินเป็นชนปุ๋ยอ่ะออกจากบ้านก็เจอแล้วค่ะแล้วการโฆษณาเนี่ยทุกช่องทางเลยนะตอนนี้เยอะแยะแต่ที่เราไม่หวั่นไหวและไม่กังวลอะไรทั้งสิ้นคือ หนึ่งตลาดของ TM ที่ปูมาแล้ว10 ปี ประสิทธิภาพและคุณภาพมันประกาศชัดเจน เราไม่มีคู่แข่ง เรามีแต่แข่งกับตัวเองที่พร้อมจะพัฒนาและก้าวให้ล้ำหน้าคนอื่นนี่คือการแข่งกับตัวเอง นโยบายของเรานะคะอย่างอื่นเราไม่เคยมองเรามองแต่เกษตรกรเป็นหลัก ว่าเขาจะต้องได้รับอะไร
ก็อยากฝากเรียนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะ แล้วก็อยากจะให้ช่วยบอกต่อๆกันว่าขณะนี้เนี่ยปุ๋ยบัวทิพย์เติบโตอย่างเข้มแข็งแข็งแกร่งมากผ่านร้อนผ่านหนาวมา10 ปีย่างเข้าปีที่11ซึ่ง การย่างเข้าปีที่11ซึ่งเป็นทศวรรษใหม่ของบัวทิพย์เนี่ย คงไม่ใช่เพียงแค่ทำแบบเดิมๆนะฮะเราวางแผนมาเป็นระยะระยะ ซึ่งทำงานโดยมี กลยุทธ์มียุทธศาสตร์ที่ตั้งไว้นะไม่ได้เดินแบบสเปะสปะนะฮะเพราะฉะนั้น ขอให้มั่นใจได้ว่าการเดินตามปุ๋ยบัวทิพย์อย่างมี ทิศทางที่ชัดเจนแน่นอนมีผลประโยชน์ที่สมเหตุสมผลนะฮะมีสินค้าที่มีคุณภาพช่วยเหลือประเทศชาติไม่ใช่แค่ช่วยเหลือเกษตรกรฮะช่วยเหลือถึงประเทศชาติแล้วก็สร้างรายได้กลับเข้ามาให้กับเราซึ่งเราทำมา ทำกันบ้านมาเวลาพอสมควรแล้วนะฮะถึงเวลาที่พวกเราจะต้องช่วยกันจริงๆนะฮะใครทำใครได้นะฮะใครขยันมากก็ได้มากขยันน้อยก็ได้น้อยแต่เมื่อรับรองว่าถ้าทำต้องได้นะถ้าทำต้องได้จำไว้เลยว่าทำต้องได้นะคำนี้ครับ
ถ้าจะพูดถึงวันนี้นะคะ เราต้องบอกเลยว่าเรามาอีก vision หนึ่งเลย เราเดินกันอีกระบบเดิมๆ อย่างเดิมๆเนี่ยเราเรียนรู้ไปแล้วก็พัฒนาไป แต่ปัจจุบันไม่ใช่ ปัจจุบันเนี่ยเรามีเป้าหมายชัดเจน เพียงพุ่งเข้าหาเป้าหมาย เดินสู่ชนความสำเร็จแล้วก็ความยิ่งใหญ่ความมั่นคงของ TRM เราบอกทุกคนเลยวันนี้จับมือกันสู่ความสำเร็จและความยิ่งใหญ่ของ TRM ด้วยกัน วันนี้เลยนะคะ สิ่งที่พยายามจะ สร้างสถานะทุกคนมีความมั่นใจ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการเตรียมความพร้อมครับในส่วนของทางด้าน TRM หรือปุ๋ยบัวเทพครับที่จะขับเคลื่อนธุรกิจเครือข่ายในสินค้าเกษตรในปีนี้แบบเต็มอัตราศึกกันเลยทีเดียวครับซึ่งเรียกว่าน่าที่จะสามารถตอบโจทย์และครองใจพี่น้องเกษตรกรไทยได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับสำหรับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราไปร่วมเปิดใจกับเหล่าผู้นำของค่ายปุ๋ยบัวทิพย์กันครับสำหรับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดสคบจ่อโลกขายตรงยาแผนโบราณอ้างไฟบังคับจัดระเบียบขายตรงคปภ.สั่งล้างบางประกันนอกรีด ตุนเงินกองทุนรับมือบริษัทล้ม เปิดเคล็ดลับความสำเร็จมนุษย์เครือข่ายสำเร็จได้เพราะตั้งใจบวกความเพียรพยายาม ปุ๋ยบัวทิพย์เปิดเกมรุกเครือข่ายเกษตรประกาศยึดพื้นที่หวังครองใจเกษตรกรไทย ระบบค้าส่งค้าปลีกเครื่องรวนเหตุวิกฤตกำลังซื้อผู้บริโภคลด ธุรกิจแฟชั่นไทยตอบโจทย์ได้อย่างไรบนเวทีเซี่ยงไฮ้เมืองผู้นำธุรกิจแฟชั่นแห่งเอเชีย ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
มาบอกทำไมเราไม่สนใจหรอก
เฮ้ย เห็นแก่ตัวชัดๆไม่รักบ้านเมืองเหรอ
พวกคุณรักชาติก็รักไปสิ แต่พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า 10 ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร 024415056 024415057 0863419611 0863419613
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตลาดวิเคราะห์ครับสำหรับช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมครับไปร่วมเปิดใจกับนักขายของค่าย TRM หรือปุ๋ยบัวทิพย์นะครับว่าเหตุไฉนทำไมถึงมาเลือกที่นี่ครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมชื่อแม็กอรรถกรบัวจันทร์ครับแต่ว่าตอนนี้เอาเคล็ดลับหลังจากผ่านปีเกิดไปครบรอบ2 ปีเปลี่ยนชื่อเป็นกันอเนกคล้ายดวงจันทร์ ครับผมเอาเคล็ดลับนิดหน่อยในเรื่องของการทำธุรกิจมันก็มีกันบ้างนะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะผ่านวิกฤตนู่นนั่นนี่ไปนะครับก็เราถือเคล็ดนี้หน่อยก็เดี๋ยวนี้นะครับก็มาชื่อเป็นกันอเนกคล้ายดวงจันทร์แล้วนะครับแต่ก็อยู่ในนามของน้องแม็ก ปุ๋ยบัวทิพย์อยู่เหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับผมเป็นยังณวันนี้เลยผมยังเป็นนักธุรกิจน้อยที่สุดในบัวทิพย์อายุน้อยที่สุดในบัวทิพย์ผมเริ่มต้นโดยการทำธุรกิจที่นี่ตอนเรียนมัธยมศึกษาปีที่3 15 ปีย่างเข้ามาอยู่ในบัวทิพย์เนี่ยนะครับอายุ15 ปีก็น้อยที่สุดปัจจุบันนี้ยังน้อยที่สุดเพราะ